เทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว สรุปข่าวเด่นประจำเดือนเมษายน 2568 ในวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน 2568 เทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว ร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดตราด และอำเภอแหลมงอบ ดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสำคัญของชาติไทยวันจักรี โดยมีนายณัฐพงษ์สงวนจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดตราด นำคณะจิตอาสาพระราชทาน ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง และกำลังพลในสังกัด รวมทั้งสิ้น 250 คน เข้าร่วมกิจกรรมทาสีฟุตบาท ปรับปรุงภูมิทัศน์ ตัดแต่งกิ่งไม้ และทำแปลงปุ๋ยหมัก พร้อมทั้งทำความสะอาดบริเวณโดยรอบศูนย์กีฬาและนันทนาการ ศูนย์โอท็อปบ้านน้ำเชี่ยว อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราดค่ะ ในวันพฤหัสบดีที่ 3 เมษายน 2568 นายอภิรักษ์สิริเสวกุล ผู้อำนวยการกองช่าง รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลน้ำเชี่ยว มอบหมายนางสาวสุธาสินี นุชน้อย นักพัฒนาชุมชนชำนาญการ เข้าร่วมต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินผลงาน และตัดสินตามโครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปี 2568 ระดับจังหวัด ณ ศูนย์ส่งเสริมอาชีพบ้านหนองใหญ่ หมู่ที่ 2 ตำบลน้ำเชี่ยว อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด โดยมีนายพีระเอี่ยมสุนทร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานกรรมการในการตรวจประเมินผลงานและตัดสินโครงการ และมีนายมนตรีปรีดา นายอำเภอแหลมงอบ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินในครั้งนี้ค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมถัดมาค่ะ ทางเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยวของเรา ก็ได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกป่าชายเลน ในวันพุธที่ 9 เมษายน 2568 โดยเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว ได้ร่วมสนับสนุนน้ำดื่ม อุปกรณ์ และจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกป่าชายเลน ที่ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอแหลมงอบจัดขึ้น โดยมีนายบนตรีปรีดา นายอำเภอแหลมงอบ เป็นประธานนำข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง และกำลังพลในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ บริเวณหอดูนก หมู่ที่ 1 ต่อไปเป็นข่าวกิจกรรมที่เราร่วมกันทำความดี บริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดตราด ร่วมกับโรงพยาบาลตราด และอำเภอแหลมงอบ จัดขึ้นเพื่อนำไปใช้ในการรักษาผู้ป่วย โดยมีพนักงานตำบลน้ำเชี่ยว เข้าร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตในครั้งนี้จำนวน 7 ราย ณ หอประชุมอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดค่ะ เทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว ร่วมซักซ้อมแผนรับสถานการณ์อุบัติเหตุฉุกเฉินหมู่ ประจำปี 2568 ที่โรงพยาบาลแหลมงอบจัดขึ้น ทั้งนี้เทศบาลได้ร่วมสนับสนุนยานพาหนะ อุปกรณ์ และเจ้าหน้าที่ในการจัดกิจกรรมดังกล่าว บริเวณริมถนนสายตราดแหลมงอบ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อมรับการเดินทาง การป้องกัน และลดอุบัติเหตุให้กับบุคลากร อุปกรณ์ และทรัพยากร ในการรับมือเมื่อเกิดเหตุการณ์จริง เพื่อลดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว จัดประชุมคณะอนุกรรมการ สนับสนุนการจัดบริการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ครั้งที่ 2/2568 โดยมีนายอภิรักษ์สิริเสวกุล เป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ เพื่อดำเนินการอนุมัติโครงการจัดบริการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง แผนการดูแลรายบุคคล รวมถึงแผนค่าใช้จ่าย ตามแผนการดูแลรายบุคคลสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ประจำปีงบประมาณ 2568 รอบที่ 2 สำหรับผู้สูงอายุที่ผ่านการคัดกรองตามแบบประเมิน ADL จำนวน 6 ราย และต่อมาในเวลา 14:30 น.ก็เป็นการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลน้ำเชี่ยว ครั้งที่ 3/2568 เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ สรุปรายงานรับจ่าย และเงินคงเหลือ ประจำไตรมาส 2 ประจำปีงบประมาณ 2568 ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคม 2568 ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว และในส่วนของพนักงานเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว ก็ได้มีการเข้าร่วมปรับปรุงภูมิทัศน์ ตัดแต่งไม้ประดับบริเวณหน้าศูนย์กีฬาและนันทนาการ หรือศูนย์โอท็อปบ้านน้ำเชี่ยว พร้อมทั้งซ่อมแซมป้ายประชาสัมพันธ์เลือกตั้งเทศบาล และนำไปติดตั้งบริเวณหน่วยเลือกตั้งในเขตรับผิดชอบ ต่อไปเป็นข่าวกิจกรรมที่หลาย ๆ ท่านรอคอยนะคะ ทางเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว ได้จัดทำโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า พร้อมออกให้บริการฉีดวัคซีน ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและแมวค่ะ ซึ่งทางเทศบาลได้ดำเนินการตั้งแต่วันที่ 28 จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2568 โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว อาสาปศุสัตว์ด้านโรคพิษสุนัขบ้าของเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว และปศุสัตว์อำเภอแหลมงอบ ร่วมออกให้บริการฉีดวัคซีน ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้แก่สุนัขและแมวตั้งแต่อายุ 2 เดือนขึ้นไป โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมแต่อย่างใด ตามโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประจำปีงบประมาณ 2568 ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ไปจนถึงเวลา 12 นาฬิกาตามสถานที่ดังต่อไปนี้ คือตั้งแต่วันที่ 28 เมษายน 2568 ณ ศูนย์โอท็อปบ้านน้ำเชี่ยว ในวันที่ 29 เมษายน ได้ออกให้บริการ ณ ศาลเจ้าพ่อน้ำเชี่ยว และในวันที่ 30 เมษายน 2568 ได้ออกให้บริการ ณ ที่ทำการกำนันตำบลน้ำเชี่ยว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวเด่นประจำเดือนของเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว ท่านสามารถติดตามความเคลื่อนไหวและข่าวสารในพื้นที่ตำบลน้ำเชี่ยว ผ่านช่องทาง YouTube เพจ Facebook เทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว และเว็บไซต์ของเทศบาลได้ที่ www.namchiao.go.th ค่ะ